เรื่องเล่า ลอบสังหารพระป่า คอมมิวนิสต์ปืนแตก หลวงปู่ศรี มหาวีโร ราวช่วงปีพศ สองพันห้าร้อยสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบ ซึ่งเป็นยุคที่ลัทธิคอมมิวนิสต์กำลังแผ่ขยายอิทธิพลเข้าไปทั่วภาคอีสาน โดยเฉพาะเขตป่าลึก ในจังหวัดศรีสะเกษ อุบลราชธานี ยโสธร พระธุดงค์สายกรรมฐานที่ออกปฏิบัติธรรมตามป่าเขาในเวลานั้น ถือว่าเสี่ยงตายอย่างยิ่ง เพราะมักถูกเข้าใจผิดว่าเป็นสายข่าวรัฐบาล หรือพระที่สอดแนม หลวงปู่ศรี มหาวีโร ท่านก็เป็นหนึ่งในพระผู้กล้าเหล่านั้น ท่านออกธุดงค์กับลูกศิษย์เพียงสองรูป เข้าป่าลึกแถบภูเขาชายแดน เพื่อหาที่สงบภาวนา คืนหนึ่ง ในยามดึกสงัด เสียงฝีเท้าหนักหลายคู่ ดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ รอบกลด เงียบกริบ ก่อนจะมีเสียงกระซิบเบาๆแว่วมา มันอยู่นี่แหละ ยิงเลย ทันใดนั้น เสียงปืนกลกระหน่ำดังสนั่นหวั่นไหว ปั้ง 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 กระสุนชุดใหญ่ พุ่งเข้าใส่กลดของหลวงปู่ศรี จนใบไม้ร่วงกระจายไปทั่ว แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ไม่มีลูกกระสุนแม้แต่เม็ดเดียวทะลุเข้าไปได้เลย พระลูกศิษย์ที่นั่งภาวนาอยู่ในกลดเล่าว่าเห็นเพียงแสงไฟแลบของกระสุน แต่พอเช้ามาดูกลด กลับพบว่ากระสุนที่ยิงมานั้นแหลกละเอียดกลายเป็นเศษโลหะ ร่วงอยู่เต็มพื้นรอบที่พัก ฝ่ายผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เห็นดังนั้น ต่างตกตะลึงและหวาดกลัวสุดขีด บ้างวิ่งหนีเข้าป่าหาย บ้างถึงกับโยนอาวุธทิ้ง เพราะเชื่อว่าท่านเป็นพระอรหันต์ที่อาคมแก่กล้า กระสุนจึงใช้การไม่ได้ วันรุ่งขึ้น พวกเขากลับมาขอขมาหลวงปู่ศรีด้วยความสำนึกผิด หลวงปู่เพียงยิ้มบางๆ แล้วกล่าวธรรมเตือนใจว่า ปืนจะยิงใครก็ยิงได้ แต่ยิงธรรมะไม่ได้ เพราะธรรมะไม่ใช่เนื้อหนัง ไม่ใช่ร่างกาย ผู้ที่มีเมตตาไม่มีอะไรทำร้ายได้เลย หลังจากนั้น พื้นที่ป่าบริเวณนั้น ก็ไม่มีใครกล้ามารบกวนพระกรรมฐานอีกเลย และเรื่องคอมมิวนิสต์ปืนแตก ก็กลายเป็นตำนานที่คนทั้งอีสานพูดถึงไม่รู้ลืม ข้อคิดจากเรื่อง พลังของธรรมะ และเมตตาจิตนั้น แกร่งกล้ายิ่งกว่าอาวุธใด การไม่ตอบโต้ความรุนแรง ด้วยความรุนแรง คือหนทางที่แท้ของผู้ปฏิบัติธรรม ปาฏิหาริย์มิใช่เรื่องเหนือธรรมชาติ หากแต่เป็นผลของใจที่พ้นจากความกลัว